ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial เวอร์ชันไซตามะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เนื่องจากวานทำคีโมมาหัวมันล้านนะคะ ก็เลยแต่งตัวเป็นไซตามะซะเลยค่ะ แล้วเราก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบซื้อชุดคอสเพลย์นะคะ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวไซตามะนะคะ ก็เลยใส่มาแค่นี้ค่ะ วันนี้จะมาสอนหมัดธรรมดาของไซตามะค่ะ ซึ่งเราก็คนธรรมดา หมัดเรามันก็ต้องธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้จะสอนเทคนิคการชกนะคะ breaking breaking เป็นตัวแพดนะคะของ taekwondo นะคะ ซึ่งมันก็จะให้เด็กเนี่ยสอบกันประจำเลยนะคะ เทคนิคง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูหมัดธรรมดากับเทคนิค breaking กันค่ะ ก่อนจะไปชกนะคะ เราก็ต้องรู้วิธีการกำหมัด ซึ่งมันอาจจะเคยสอนไปแล้วในคลิปการชก แต่วันนี้จะสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ หมัดเราก็จะแบมือลักษณะนี้นะคะกำเป็นข้อกึ๊บลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงมาเสร็จนิ้วโป้งไว้ตรงนี้นะคะ เวลาวันสอนเด็กๆ บางคนทำผิดชอบเอานิ้วโป้งเดมาอย่างนี้ เวลาชกนิ้วโป้งมันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม มันก็จะทำให้นิ้วโป้งเราหักได้นะคะ หรือบางคนกำนิ้วโป้งไว้ข้างในอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่านิ้วโป้งก็จะหักได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเวลากำหมัดพยายามเก็บนิ้วโป้งไว้ตรงนี้นะคะ สันหมัดพยายามให้มันเนี่ยตรงนี้ให้มันขนานกันนะคะ บางคนบี้ลงไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ถูกนะ เดี๋ยวมันจะเจ็บตรงนิ้วชี้แทนนะคะ เรากำอยู่ตรงนี้ เราใช้ตรงตัวสันหมัดตรงนี้นะคะ ในการต่อยนะคะ และสังเกตแขนวานนะคะ มันจะเป็นเส้นตรงกระดูกกับตรงมือเนี่ยตรงกัน ไม่กระดกขึ้นไม่หักลงนะคะ ไม่งั้นเวลาเราชกเราจะบาดเจ็บได้เอาล่ะไปดูวิธีการชกกับแผ่นอ่าเป็นแผ่นพลาสติกนะคะ แทนอิฐนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แนะนำแผ่นก่อนนะคะ มันมีสองแบบ อันนี้เป็นตัวโค้งนะคะสำหรับแบบวางแล้วก็สับหรือชกเหมือนแนวแบบอ่าที่เราเห็นในพวกคาราเต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ taekwondo ก็ใช้นะคะ ตัวนี้มีสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ ซึ่งสีเหลืองคือเลเวลที่ easy หรือง่ายที่สุดนะคะ ลองมาก็น้ำเงินแล้วก็แดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการชกกันเลยค่ะ เวลาชกนะคะมันก็จะวางแผ่นอิฐเนี่ยไว้ตรงตรงนี้ไว้ตรงฐานนะคะมีฐานวางรองนะคะจากนั้นถ้าเราชกด้วยมือขวานะคะหมัดขวาเราจะตั้งเข่าขวาไว้ ที่ข้างหลังแผ่นที่เราจะชกนะคะขาซ้ายชันขาขึ้นนะคะลักษณะนี้นะคะอย่าอยู่ไกลเกินไปนะคะเราจะหันข้างให้ดูนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะเวลาชกนะคะตรงตัวแผ่นมันจะมีจุดศูนย์กลางอยู่นะคะให้เราเล็งตัวหมัดเราเนี่ยไปที่ศูนย์กลางหัวไหล่กับหมัดเป็นเส้นตรงไปหาแผ่นที่เราจะชกนะคะ ตรงไปลักษณะนี้นะคะบางทีเด็กบางคนชอบเอนอย่างเงี้ยแล้วชกอ่ะเนี่ยเอนแบบลักษณะนี้แล้วชกมันทำให้ชกไม่แตกแล้วแผ่นมันก็จะเลื่อนปึ๊ดไปข้างหน้านะคะไม่ว่าจะชกแผ่นพลาสติกอย่างนี้หรือว่าอิฐจริงๆก็ตามนะคะปกติเวลาวันสอบ taekwondo อาจารย์ก็เอาอิฐจริงๆมาให้ชกนะคะแต่ว่าวันไม่เอาให้เด็กเพราะเดี๋ยวเด็กมือหักนะคะเพราะเวลาวันชกอิฐจริงก็มือแตกเหมือนกันนะคะทีนี้เวลาชกนะคะเราก็จะตั้งตัวขึ้นเล็งหมัดแต่จะกำแบบ taekwondo ก็ได้หรือใครไม่มีแรงให้ยกขึ้นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็หมุนหมัดสกรูลงไปปั๊บตรงกลางนะคะตรงกลางระหว่างแผ่นอิฐนะคะ ก็สามารถเล็งก่อนได้เล็ง เล็งพร้อมแล้วก็ค่อยชกลงไปนะคะเวลาต่อยนะคะเราจะทะลุแผ่นลงไปประมาณนี้นะคะเราจะไม่ต่อยหยุดแค่ตรงแผ่น ไม่งั้นมันจะไม่แตกนะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นบางๆหรือจะเป็นอิฐหนาๆก็ตามนะคะเราจะไม่ต่อยอยู่แค่ ตรงข้างหน้ามันแต่เราต้องกะว่าทะลุไปหาพื้น แต่อย่าถึงพื้นนะเกิดพื้นไม่ใช่จิ๊กซอว์อย่างนี้เป็นพื้นปูนก็จะเจ็บมือได้นะคะ โอเคเดี๋ยวชกให้ดูสองแผ่นนะคะอ่าเป็นข้างที่ผ่าตัดมาแต่คิดว่าน่าจะชกได้นะคะเพราะว่าอันนี้มันมันก็ไม่ได้หนักหนาสำหรับผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ โอเคหนึ่ง สองหมัดธรรมดาไซตามะ แค่นี้นะคะ อันนี้สองแผ่นนะคะเออก็ไม่ได้เจ็บหัวไหล่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าใช้แรงจากหมัด เดี๋ยวเราไปดูหมัดธรรมดาแบบหลายๆแผ่นกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการชกอีกหกแผ่นนะคะ ไม่รู้ว่าแผลจะแตกก่อนหรือว่าอิฐจะแตกก่อนนะคะเหมือนเดิมตรงนี้มันดูหนาใช่ไหมเราก็เล็งทะลุไปนี่เลยนะคะทีนี้หมัดธรรมดาอาจจะเอาไม่อยู่นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าหมัดอะไรนะของไซตามะ หมัดพิเศษเหรอ เอาหมัดธรรมดาเวอร์ชันพิเศษแล้วกันค่ะ หมัดธรรมดาเวอร์ชันพิเศษนะคะ แตกหมดแล้วหกแผ่นค่ะนี่ก็คือหมัดธรรมดาเวอร์ชันพิเศษของไซตามะนะคะ ค่ะก็แตกไปแล้วนะคะหกแผ่นกับหมัดธรรมดาเวอร์ชันพิเศษของไซตามะนะคะ ซึ่งเราได้ทำลายแผ่น easy ของลูกศิษย์เรานะคะ หักแบบประกอบคืนไม่ได้นะคะ อันอื่นมันประกอบคืนได้ อันนี้มันหักจากจุดอื่นนะคะ ก็สงสารลูกศิษย์เหมือนกัน เหลือแต่แผ่นสีน้ำเงินกับสีแดงนะจ๊ะลูกศิษย์เวลาที่จะต้องสอบ taekwondo นะคะ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าแผลตรงจักแร้เริ่มปวดนะคะ เอาเป็นว่า ตอนแรกว่าจะชกอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าขอพอแค่นี้ดีกว่านะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วกับหมัดธรรมดาของไซตามะนะคะ ในการชกอิฐ breaking นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแผ่นแบบนี้ ก็ไปเอาไม้อัดมาชกก็ได้นะ ไม้อัดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าระวังพวกเสี้ยนมันตำมือหน่อยนะคะ แล้วว่าถ้าใครอยากได้ไอ้ตัวแผ่นอย่างเงี้ย ก็พิมพ์มาหาวันได้มันไม่ได้ขายหรอก แต่เดี๋ยวมันบอกให้ว่าซื้อที่ไหนนะคะ ก็เผื่อใครอยากได้ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากได้ไปสอนลูกศิษย์นะคะ ก็ถามมันได้นะคะ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานนะคะ มันก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ไซตามะลาไปก่อนมาธรรมดา
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ